พี่เอกสวัสดีครับครับผมขอบคุณมากที่ให้ร่วมถ่ายใน
สวัสดีครับ
Uncompressed นะครับผมช่องรีวิวก็วันนี้หลังจากที่
ได้ครับ
มีงาน Meet and Greet ใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของการเปิดตัวกีตาร์ตัวใหม่ของพี่เอกที่เป็น signature ของ
ครับผม ใช่
Solo King นะครับผมก็เลยจะมีคำถามเพิ่มเติมจากที่นั่งฟังมาแล้วนะครับผมว่า
ครับ ครับผม ครับ
อยากทราบว่าไอตัวเนี่ยครับ Soloking Signature ตัวนี้ครับมี มีอิทธิพลของกีตาร์ตัวไหนที่พี่เอกเคยใช้มาในการออกแบบไหมฮะทั้ง body ทั้งอะไรบ้างอะครับ
ใช่ทุกตัวเลยนะ
ครับ
รวมกันถ้าเกิดเห็นของผมตลอดเนี่ย
ครับ
ติดตามตั้งแต่ Blackhead ชุดแรกมาจะเป็น Gibson ใช่ไหมฮะแล้วพอมาช่วงชุด
ครับผม
Pure ที่มาอยู่แกรมมี่ก็จะเป็น Strat สีขาวที่เป็นที่คอเส้นนะครับตอนนั้นเป็นไม้
ครับผม ครับ
ash นะครับแล้วก็ไม้เหมือนตัวเนี้ยเหมือนเหมือนกันแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัวอะไรนั้น
ครับผม
เอ็น โฟร์ นะครับที่ใช้บ่อยๆอ่าใช่แล้วยุคหลังๆนี่ก็จะใช้
เอ็น โฟร์ครับผม Washburn ครับผม
Nash ตัวที่เป็น Tele
Tele เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีการผสมของความเป็น Tele
ใช่
แล้วก็มีไม้ที่เป็น ash แบบเดียวกับตัว Strat ใช่ไหมครับ
ใช่ Ash ใช่ครับ
แล้วก็โทนเนี่ยเท่าที่ฟังก็จะมีความคล้ายกับ เอ็น โฟร์
ใช่ครับ
คือไม่ได้แบบว่าหนาจนใหญ่เหมือน humbucking ทั่วไป
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าก็จะมีความโปร่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ single coil แล้วก็
ใช่ครับ
สามารถเล่นกับร็อกได้
ใช่ใช่ใช่เลย
ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับผม ขั้นตอนนะครับพี่เอกตอนที่จะได้กีตาร์ตัวนี้มาครับมีการพูดคุยแบบแลกเปลี่ยนหรือมีตัว
ครับ
prototype อะไรมาเยอะไหมครับหรือว่าแบบ
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเขาให้ตัวที่มันเป็นตัวอย่างของเนี่ยแหละ Soloking นี่แหละนะครับที่มันเป็นตัว
ครับ
Strat ตัว Tele ตัวต่างๆก็เอาจับทรงต่างๆที่เห็นว่าในรูปเขาไอในตัวนั้นมันมีครับ
ครับผม
เช่นการตัดเว้าข้างหลังนะฮะแล้วไอ้ที่ตรงนี้แบบนี้เราก็บอกเอาจะเอาตัวนี้แบบนี้แล้วก็ยี่สิบสอง
อืม
fret แบบนี้ไม้แบบเป็นไม้ที่มันมีลายแบบจะเป็น
ครับ
Tele ที่มันมีตัวหนึ่งของ Soloking ที่เป็น Tele สีไม้แล้วลายเยอะๆเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละก็ที่มาของคอนั่นนะก็
สีไม้แล้วมีลายลายไม้ลายตาไม้เยอะๆเลยก็เอาแบบนั้นเลย
ผสมระหว่างไอ้ที่ของผมที่แบบที่ผมชอบแล้วก็ไม้ที่ของ Soloking เขามีเพราะตอนแรกที่เขาบอกก็คือ บอกว่าสเปคมาเลยพี่สเปคแบบว่าที่แบบว่า
เขียนมาเลยว่าอันแบบไหน
เออมาเลยว่ายังไงแล้วก็ดูว่าที่ที่โรงงานเขามีไหมเท่านั้นเอง
อ๋อครับ
ไม้แบบเป็นไม้เผาแล้วก็มีเป็นเป็นลายเสือโฟร์
ฮาร์ดแวร์ ครับ ครับ
เอ ใช่ไหมฮะแล้วไอ้ลายไอ้เท่าไหร่ผมไม่สนใจหรอกให้มันมีลายก็พอละ
ครับ ขอให้มีลายไม้ครับ
ใช่ฮะแล้วก็ตัวไม้ที่มันเป็นดำด้านเนี่ยผมก็เป็นคนบอกแล้วก็เป็น
ครับ
ash ให้เห็นลายเพราะผมชอบ
อืม
เอ็น โฟร์ แต่ว่าไม่อยากให้มันเป็นลายไม้เลยเพราะว่าถ้าเป็นลายไม้เลยมันก็จะแบบว่าเหมือน
อ๋อให้เป็นสี
เอ็น โฟร์ ไปใช่ไหม
ครับผมอืม
ก็เป็นสีดำที่ผมชอบอยู่แล้วแต่ว่าดำมันเลยมันก็จะไม่เห็นลายมันก็เป็นดำด้านก็ออกมาเป็นแล้วทำออกมาได้ดีนะผมว่าทำมาสวยใช่
ครับอืม สวยนะครับ คือตัวตัวบอมอะเวลาซื้อกีตาร์นะคือดูสีดูทรงดูอะไรก่อนที่ซึ่งตัวตัวเนี้ยสีสวยมาก
ตัว contact ด้วยตัวตัว tag ก็ตอนแรกจะบอกเป็น Wilkinson ใช่ไหมฮะแต่ว่าก็มาเป็น
ครับ
เท่าที่มีตอนนี้เหมือนเหมือนจะดีกว่าด้วยอันนี้
อืมครับ
อันนี้
ปัญหาบางทีตอนที่เราดูสเปคกันมันโอเคเราเล่นอยู่ที่บ้านโอเคแต่ตอนเล่นสดเราเราแอบเจอปัญหาอะไรบ้างไหมฮะ
ฮะฮะ ตอนเล่นสดจริงๆ จริงๆก็ยังไม่ค่อยเจอปัญหาเท่าไหร่แต่ว่าคือแค่แบบยังไม่ค่อยคุ้นกับไอ้คันโยกเพราะผมจริงๆผมเป็นคนไม่ค่อยเล่นคันโยกถ้าเกิดเห็นอยู่แล้วไม่ค่อยได้ไม่มี
อืมครับ
เอ็น โฟร์ ก็มีแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้
ไม่ไม่ได้หยิบมาใช้เลยครับอืม
ใช่ฮะก็แบบพอแบบหยิบมาใช้คือพอดีว่าได้ลองแล้วมัน มันดีรู้สึกว่ามันแบบว่ามันไม่ค่อยเพี้ยนอ่ะเออแต่พอพอเอามาปุ๊บมันก็เลยรู้สึกแบบแหยงมือนิดหน่อยว่าผมแบบเอ้ยจะเพราะมันมันมันเป็น
ครับ
single coil ไม่ใช่มันเป็นคันโยก
ครับ mini hum อ๋อคันโยกข้างหลัง
เออมันเป็นคันโยกแบบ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  Strat อะมันไม่ใช่คันโยกแบบ
ครับผม
Floyd Rose อะเราก็แบบหรือเออหรือจะโยกมันแรงๆดีหรือจะเบาดีอะไรเงี้ย
ครับที่เราจะ มันจะเอาเราอยู่ไหมหรือแบบดึงสุดดี
ใช่ใช่แล้วมันไม่มีตัวล็อกด้วยใช่ไหมครับมันไม่ไม่มีไอ้ตัวที่ล็อกคอนี่มันมีล็อกล็อกข้างหลังแต่ว่าตัวนั้นมันก็ทำให้สายมันเพี้ยนได้เพราะว่ามันโยกเยอะๆมันสายหย่อนแล้วมันจะมีตัวที่ทำให้มันฝืดเยอะใช่ไหม
ครับอ๋อครับ ข้างหลัง อืม ครับผมอืมก็เลย
ก็จะกังวลตรงนั้นหน่อยนึงแค่นั้นเอง
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรื่อง sound ก็ถูกใจอยู่แล้วแต่ว่า Playability อาจจะแค่ยังไม่คุ้นเคยกับตัวส่วน
ใจอยู่แล้ว ใช่ไม่คุ้นเคยยังไม่ค่อยมั่นใจ
ครับผมอ๋อน่าจะประมาณนี้ครับผม
<laughs> ฮะ
แล้วคิดว่าไม่แน่ใจว่าคราวหน้าเนี่ยจะมีเวอร์ชันสองเวอร์ชันตัวต่อๆไปไหมฮะ
ก็น่าจะมีแหละฮะน่าน่าน่าจะมีถ้าขายดีนะก็คงจะมี
อ๋อ <laughs> แล้วแล้วในใจคิดว่าแบบคิดเล่นๆนะครับพี่เอกเพราะว่าตัวต่อไปถ้าแบบว่ามี
ฮะ ครับ
Soloking เอก Signature เวอร์ชันสองเนี่ยจะเป็นจะเปลี่ยนเป็นทรงอื่นเลยไหมฮะ
ฮะ ยังไม่แน่ยังไม่แน่ฮะยังไม่แน่ตอนหน้าก็น่าจะเปลี่ยนแหละเพราะว่าทรงเดิมมันจะทำทำไมเนาะนี่แหละ <laughs> ใช่ป่ะ
ยังไม่แน่นะฮะ ใช่ใช่เปลี่ยนสีเปลี่ยนทรงเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยน sound
ใช่ ลองทรงอะไรที่มันแบบแปลกๆใหม่ๆบ้างนะฮะ
โอ้ดีเลยครับผม
ฮะ ครับผม
ก็ประมาณนี้คราวนี้ครับเป็นอาจจะเป็นนอกเรื่องเกี่ยวกับกีตาร์หน่อยพอดีว่าบอมาเพิ่งไปฟังเพลงใหม่
ครับ
มาแล้ว
มาเหลียวหลังไม่ต้องมองกลับมา
แล้วก็เลย search ใน YouTube ดูตอนนี้ฟีเจอร์ของ YouTube อะครับผมมันจะมีฟีเจอร์ใหม่ขึ้นมาว่าเป็น most play เชื่อว่าครับพี่เอกนี่
อ่า
most play ที่ผมเปิดเนี่ยอันนี้เป็นท่อนโซโล่
ใช่อ่า
ที่คนดูเยอะมากเลย
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วส่วนตัวที่ผมฟังเนี่ยผมชอบมากเลยคือมันไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยแต่ว่ามันตอบกับคล้องกับตัวเนื้อเพลงแล้วก็ความเศร้าของตัวเพลงมากเลย
ฮะ ใช่ ใช่ฮะ
จะมีโปรเจกต์ทำเพลงต่อมาเรื่อยๆไหมครับ
มีครับมีครับเดี๋ยวคงต้องทำมีเพลงต่อเนื่องแหละเพราะในช่วงโควิดผ่านไปแล้วถ้าไม่มีอะไรปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอีกนะก็คงจะมีเพลงต่อไป
ครับ อ่าเรายังไม่นับโลกใหม่ที่อภิดานลิงอะไรนะ
อ่ายังไม่รู้โอ้มาเยอะเลยก็ก็คงมีแล้วมีแน่นอนครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับประมาณนี้ขอบคุณพี่เอกมากเลยครับ
ครับผมครับ ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
รบกวนเวลานิดนึงนะครับ
ได้ครับ